สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP เช่นกันครับ เจอกันกับผมในรูปแบบของ Podcast เช่นเคยนะฮะสุดสัปดาห์วันอาทิตย์วันนี้นะครับทุกคนเมื่อคืนก็ใครได้รับชมการถ่ายทอดสดนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับ Gresini Racing Team นะฮะผมเองก็ ครั้งแรกในตั้งแต่ปีใหม่มานะฮะที่ได้นอนดึกแบบนี้นะครับ กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืน 15 กว่าจะเสร็จสิ้นก็ราวๆเกือบเป็นชั่วโมงเลยนะฮะอดหลับอดนอนกันไป เดี๋ยวใน <coughs> พรุ่งนี้นะครับจะมีการเปิดตัวทีมต่อไปก็คือ Ducati โรงงานนะครับ Ducati Factory ของฟรานซิสโกบัญญายาแล้วก็ Marc Marquez ซึ่งน่าจะเป็นทีมที่แฟนๆ MotoGP นะครับเฝ้ารอกัน ดูว่ามาเร็วนะรอบนี้ถือว่าดีงามฮะมาประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ4โมงเย็นกว่าๆลองไปเช็คดูอีกทีนึงนะครับผมไม่มั่นใจนะครับเวลานะฮะ4โมงเท่าไหร่นะฮะไปเช็คดูใน ทาง YouTube ของทาง MotoGP Official หลักครับ ตรงไลฟ์สดนะครับเขาจะขึ้นเอาไว้ให้นะฮะบันทึกกันเอาไว้นะครับพรุ่งนี้ก็จะได้มารับชมพร้อมกันนะครับว่า Ducati โรงงานจะเปิดตัวออกมาเป็นแบบไหนยังไงกันบ้าง แต่คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันที่ Gresini Racing Team ทีมที่เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างสวยสดงดงามในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ในปีนี้นะฮะก็ถูกจับจ้องมองพอสมควรนะครับกับความเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะว่าจะตามรอยความสำเร็จเดิมนั้นได้หรือเปล่า งานก็ไปจัดที่อิโมลานะครับในอิตาลีนะฮะสำหรับ Gresini เป็นทีมที่ 3 ในฤดูกาลนี้ที่เปิดตัวกันไป ก็จัดขึ้นถือว่า มีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่อาจจะแตกต่างจาก 2 ทีมก่อนหน้านี้ก็คือ Trackhouse Racing แล้วก็ Aprilia ก็คือเขาจะ จัดงานแบบเป็นอิตาลีจ๋าเลยนะฮะ งานค่อนข้างที่จะใหญ่นะผมว่าใหญ่กว่า 2 ทีมที่ผ่านมาไม่รู้คิดเองนะฮะทำได้ดีอยู่แต่ที่บอกว่าเป็นอิตาลีจ๋าเพราะว่าอะไร เพราะว่า <coughs> ในส่วนของพิธีกรของ MotoGP ที่เขาไลฟ์สดอยู่ในสตูดิโออีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะตัดภาพไปที่งานเนี่ย เขาจะต้องไปบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะครับกลับมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าที่งานเนี่ยเขาจัดเป็นแบบอิตาลีเลยนะฮะไม่มีการคุยภาษาอังกฤษไม่มีอะไรเลย ก็เรียกว่าเอาใจแฟนๆอิตาลีโดยแท้จริงเพราะว่าทีมนี้นะครับก็เป็นทีมแห่งอิตาลีนั่นเองเขาอาจจะต้องการที่จะชูความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นนะฮะที่จะต้องมาทำเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะเหตุผลตรงนั้นก็ว่ากันไปละ <coughs> นะฮะ ก็จัดงานกันได้แสงสีเสียงก็โอเคดีงามเลยนะฮะสมศักดิ์ศรีนะครับ คุณนาเดียปโดวานีนะครับก็กล่าวถึงเรื่องราวนะครับสรุปภาพรวมก็คือเธอก็พูดว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดถึงปีนี้เลยนะครับถ้าไม่ได้อ้างอิงจากปีที่แล้วนะเพราะว่าทุกสุดสัปดาห์ของปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ Amazing มากสำหรับอเล็กซ์แล้วก็มาร์ค ชัยชนะในอารากอนของมาร์ค แล้วก็ชัยชนะในอิตาลีนะครับภายใต้ เสื้อภายใต้ชุดสีรถที่รำลึกถึงฟราวโซ Gresini นะฮะสามีของเธอเนี่ยก็ถือว่านี่คือสิ่งที่น่าจดจำสำหรับพวกเราทุกคน เราเชื่อมั่นในตัวของอเล็กซ์เป็นอย่างมากว่ากันตรงๆ ฉันเห็นว่าเขาก้าวหน้าไปได้มากเลยทีเดียว แล้วก็หวังว่าเขาจะสามารถจบ top four ได้ในทุกสุดสัปดาห์ และเราก็ยังมีความสุข แล้วก็มีความมั่นใจเป็นอย่างมากที่มีเฟอร์มินเนี่ยเข้ามาอยู่ด้วย แต่ในฐานะของมือใหม่เขาจะต้องใช้เวลามากกว่านี้ แต่ยังไงก็ตามเราเชื่อว่าเขาจะสร้างชื่อเสียงได้โดยเร็วที่สุดภายในปีนี้ นะครับ ทีนี้นะครับมาฟังมิคาเล่มาซินี่นะฮะในฐานะของผู้จัดการทีมนะครับกล่าวเสริมว่า ก็เท่าที่ Alex Marquez กังวลเนี่ยนะฮะว่า จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเขาสามารถที่ทำอะไรได้บ้าง สำหรับเราในฐานะทีมแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการสร้างความ มั่นคงให้มากขึ้น เราก็ต้องพึ่ง Ducati เหมือนกันนั่นแหละนะฮะซึ่งเราก็จะก้าวไปสู่ฤดูกาลที่ 4 ที่ร่วมงานกับ Ducati มา ที่ผ่านมาพวกเขาเองก็ช่วยเราไว้มากแล้วล่ะแล้วพวกเขาก็คงจะทำเช่นนั้นกันต่อไป นะครับ ก็นะฮะสองนักแข่งโดยภาพรวมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมงานกันของนักแข่งสเปนที่มีความสนิทชิดเชื้อกันอยู่แล้วโดยส่วนตัว สังเกตดูว่าเวลาไปฝึกซ้อมไปอะไรที่ไหนยังไงกันเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับว่า เฟอร์มินกับอเล็กซ์เนี่ยนะฮะก็ถือว่า ไปด้วยกันได้หลายครั้งนะครับที่เราได้เห็นนะครับก็เหมือนประมาณว่า มีทั้งมาร์คมีทั้งอเล็กนะครับแล้วก็จะมีในกลุ่มนี้ที่เห็นบ่อยๆนะก็จะมีเฟอร์มินเนี่ยก็ติดสอยห้อยตามไปด้วยนะครับประมาณนั้นแหละ แต่ Alex Marquez ก็จะเป็นตัวหลักตัวยืนของทีมนะฮะ ด้วยประสบการณ์ที่มีมากกว่าเฟอร์มินก็จะเป็น1ใน3ของ rookie หน้าใหม่ที่ได้มาในตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังอเล็กซ์นะครับว่าจะเป็นไปในยังไงกันนะครับสำหรับสิ่งที่เรียกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในฐานะของนักแข่งตัวหลักตัวยืนแล้วจะต้องต้อนรับนักแข่งน้องใหม่นะครับของทีมก็คือ Fermin Aldeguer เนี่ย เขาก็บอกนะครับว่าแน่นอนล่ะผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำให้ดีกว่านักแข่งผู้มาใหม่อย่างเฟอร์มินอยู่แล้ว ผมเองก็ได้รับนะครับคำสั่งที่มาจากทีมโดยตรงอยู่แล้ว แล้วเขาก็บอกว่า <coughs> ในฐานะของ นักแข่งนะครับที่เป็นตัวหลักตัวยืนของทีมเนี่ยนะฮะ บอกว่าก็ต้องการที่จะสร้างความมั่นใจนะครับ ให้กับตัวเองด้วยการที่จะต้องอยู่ในความนิ่งให้มันมากขึ้นในตอนนี้เขาก็มั่นใจว่าเขาเรียกว่าเรื่องของความนิ่งเรื่องของ ความไม่วู่วามอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนจะโอเคขึ้นสมบูรณ์แบบขึ้น เขาก็บอกว่าก็ต้องมีสมาธิกับตัวเองล่ะแล้วก็จะต้องมองผ่านนะครับในทุกเรื่องราวนะครับรอบๆตัว แล้วก็ใช้ฤดูกาลที่3ติดต่อกันนะครับในทีมเนี่ยให้ได้ดีที่สุดในการทำงานร่วมกับทีมงานคนเดิมๆ แล้วก็ได้มีรถมอเตอร์ไซค์นะฮะที่สามารถที่จะต่อสู้และแข่งขันได้ซึ่งสิ่งนี้มันก็จะทำให้มีความมั่นใจและก็มีความอุ่นใจ เขาก็บอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นทีมเล็กๆแต่เราเนี่ยก็มีความกระตือรือร้นที่มากและก็มีทุกๆอย่างที่จำเป็นอยู่แล้วเพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ทุกคนได้เห็นนะครับว่า GP24 เนี่ยเป็นรถแห่งแชมป์โลกในปีที่แล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็คว้าชัยชนะมามากมายก่ายกองเลย เอาอย่างแค่เปโก้เนี่ยครับก็จัดไปคนเดียวนะฮะ main race เนี่ย11 ครั้งอะ มาตินก็ 3 ครั้ง นี่ยังไม่รวม sprint race อีกนะฮะ รวมทั้งบาสเตียนินี่อีก ทุกคนได้เห็นความยอดเยี่ยมของ GP24 ว่าเทียบกับ GP23 เนี่ย มันถือว่าเป็นส่วนต่างที่ชัดเจนนะฮะถ้าตัดมาร์คมาร์เคสออกไปเนี่ยทำให้นักแข่งคนอื่นๆนะครับที่ขับ GP23 ในปีที่แล้วรวมทั้ง Alex Marquez ด้วยเนี่ย ที่บอกว่าปรับเนื้อปรับตัวกันแบบว่าค่อนข้างที่จะช้า เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยเลยทำให้เกิดเป็นช่องว่าง ดังนั้นนะครับคนที่ขับ GP24 ในปีนี้อย่างอเล็กซ์นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะถ้าเขาสามารถที่จะปรับเนื้อปรับตัวได้เร็วเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ฮะอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นรถที่สมบูรณ์ perfect มากดังนั้นมันจะต้องมี 2 ประเด็นนะครับที่เราจะจับจ้องมองกันเข้าไป นั่นก็คือ ประเด็นของ นักแข่งสามารถปรับเนื้อปรับตัวได้เร็วขนาดไหน จะเจอปัญหาซ้ำรอยเดิมเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าหมายความว่าพอกระโดดข้ามขึ้นมาอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีปัญหานะครับก็คือไม่สามารถปรับตัวได้ไม่ใช่แต่เพียงอเล็กซ์นะครับนักแข่ง GP23 ในหลายๆคนปีที่แล้วเนี่ยก็ชัดเจนนะฮะว่าเจอปัญหากันทั่วหน้าเลยนะอันนี้ไม่ได้นับมาร์คมาร์เกสนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่ 2 คือ GP25 ของทีมโรงงานเนี่ยนะฮะมันจะไปเจอปัญหาหรือว่าเจอความไม่ลงตัวอะไรยังไงกันบ้างถ้าเจอปุ๊บเนี่ยแล้วมันมาคลิกกับจังหวะที่อเล็กซ์นะครับ ปรับเนื้อปรับตัวกับ GP24 ได้เร็วเนี่ย เขาก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆได้เรียกว่าตื่นเต้นกันแน่นอนคิดว่านะครับทุกคน นั่นก็คือในส่วนของการเปิดตัวนะครับนักแข่ง MotoGP ส่วน Fermin Aldeguer ก็ เขาจะถูกจับจ้องมองในฐานะของ rookie หน้าใหม่นะฮะ1ใน 3 ที่ได้ขับรถดีที่สุดนี่จะเป็นแรงกดดันนะ จะเป็นการวัดนะครับว่าเจ้าตัวจะสามารถจัดการกับแรงกดดันตรงนี้ได้ดีขนาดไหนก็คือถูกตั้งคำถามไงว่าในเมื่อคุณมีรถที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับ2คนอย่างไอโอกุระนะฮะที่ไปขับ ISGP นะครับของ Aprilia หรือกล้องสปีดจันทรานะครับที่ขับ RC213V ของ Honda เนี่ยทั้ง2คนนี้ก็จะเรียกว่ามีปัญหาเรื่องของตัวรถของอะไรตามที่พวกเราได้ทราบกันใช่ไหมฮะดังนั้นเฟอร์มินถ้าเกิดทำผลงานได้ เอาง่ายๆถ้าทำได้ <coughs> ดีกว่า2คนนี้เข้าไปโอเคก็พอรอดตัว แต่ถ้าผลงานออกมาแล้วดูย่ำแย่กว่ากล้องดูย่ำแย่กว่าไอโอกุระเนี่ยฮะจะเป็นแรงกดดันเลยล่ะ มารอดูนะฮะว่า เขาจะเป็นไปในยังไงนะครับกับเครื่องหมายคำถามที่มีอยู่ว่าได้ขับรถที่น่ากลัวมากครับสมบูรณ์ perfect มากอย่าง GP24 เนี่ยผลงานจะอยู่ในระดับไหนกันแน่ นะ เปิดตัวกันไปเมื่อคืนนะฮะก็เปิดตัวพร้อมกับ สองรุ่นนะครับเพราะว่า Gresini เขาแข่งเขาลงส่งทีมในลงแข่งขัน2รายการ3รายการฮะ ก็คือนอกจาก MotoGP แล้วเนี่ยก็จะมีMoto E นะครับแล้วก็ Moto2 นะฮะ ก็คือถ้าเป็น Moto2 เนี่ยก็จะเป็น 2 นักแข่งอัลเบิร์ต อาเรนัสแล้วก็ดอรินบินเดอร์ ก็เรียกว่าเปลี่ยนนะฮะลองเปลี่ยนดูนะฮะว่าจะเป็นไปในยังไง นะครับได้แล้วนักแข่งมาใหม่ขึ้นมา ส่วนของ Moto E ก็นะครับส่งเหมือนกันนะฮะก็เป็น 2 นักแข่งจากอิตาลีนะครับก็คือแมตติโอเฟอร์รารี่แล้วก็อาเรซิโอฟาเนโลนะฮะ แต่นะครับสังเกตดู Moto2 เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ ผู้สนับสนุนนะฮะทุกคนนะครับจำได้ไหมว่า QJ นะฮะ QJ Motor ซึ่งเป็นแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์ชื่อดังจากประเทศจีนนะเป็นสปอนเซอร์เจ้าหลักใน Moto2 เมื่อปีที่แล้วนี่นะ เขาก็มีประเด็นกัน ย้อนไปในสนามโมเตงิที่ญี่ปุ่นนะฮะที่ นักแข่งของทีมในตอนนั้นอย่างมานูเอลกอนซาเลสหมายเลข 18 นะฮะที่ เขาไป คาดผมนะฮะคาดใช้ผ้าโพกหัวนะครับ ฮากามิจิใช่ไหมฮะที่เราเรียกกันน่ะนั่นแหละนะครับแล้วทีนี้มันก็จะมีอักษรคันจิอักษรอะไรนะครับที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ตรงนั้น ซึ่ง ทางกลุ่ม QJ Motor เนี่ยเขาก็ไม่พอใจแบบขั้นรุนแรงเลยนะเขาโดยเขามองว่า คาดผมคาดหัวลักษณะนี้มันเป็นสัญลักษณ์นะครับของทหารญี่ปุ่น ที่เคยก่อเรื่องราวไม่ดีกับทาง จีนเอาไว้นะครับในช่วงหลายสิบปีก่อนหน้านู้นซึ่งผมจะไม่ได้เล่าอะไรมากมายนักนะครับคือ <coughs> เหมือน เขามีบาดแผลจากสงครามนะครับแล้วเขามองว่าสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยมันสื่อถึงเรียกว่าความหดหู่ความน่าเศร้าใจในอดีตอะไรอย่างนี้ไงเขาก็เลย ออกมาเรียกร้องให้ทีมเนี่ยปลดมาเรโอกอนซาเลสใช่ไหมฮะแต่ทีมก็ไม่ได้ปลดไงทีมก็เลือกที่จะแบบว่าเอาสปอนเซอร์เนี่ย QJ เนี่ยออกไป สุดท้ายก็แยกทางกันในที่สุดนะครับ QJ ก็ไป ร่วมงานกับ Aspar ทีมนะฮะแล้วก็ทางทีม Gresini เนี่ยก็ได้ผู้สนับสนุนเจ้าใหม่เข้ามานะครับก็เป็นคงเป็นตัวหลักนะครับก็คือ อิตาเจสนะครับซึ่งเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์สัญชาติอิตาลีบ้านเกิดของทีม พูดถึงอิตาเจสหลายๆคนนะฮะคงพอจะรู้จักใช่ไหมโดยเฉพาะชาว biker นะครับ ก็เหมือนจะมีตัวแทนอยู่ในบ้านเราอยู่เหมือนกันนะแต่อาจจะยังไม่ได้ว่าแพร่หลายนักนะครับสำหรับ รถสกูตเตอร์ที่เป็นผมเรียกว่าเป็นสกูตเตอร์แนวล้ำๆอ่ะ นะครับแนวล้ำๆหน่อย ก็ รู้สึกว่าจะมีรุ่นที่ออกมาเท่าที่เห็นก็คือมีรุ่นอะไรนะรุ่น Dragster นะฮะ300ใช่ไหมครับ แต่ตัว500เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าออกมาหรือยังผมก็ไม่ได้ว่าไปตามข่าวพวกเขาเท่าไหร่นะครับแต่ก็เห็นอยู่นะครับว่ามีนะฮะแต่ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าศูนย์เจ้าโชว์รูมเนี่ยนะฮะมีหลากหลายมากน้อยเพียงใดในบ้านเรานะครับนั่นแหละฮะก็คือเป็น แบรนด์หลักซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์สีแดงนะครับก็จะสาดสีแดงออกมาในรถของอัลเบิร์ตอาเรนัสแล้วก็ ดารินบินเดอร์นะครับแต่ในส่วนของ MotoGP เนี่ยความแตกต่างนะครับทุกคนจะได้เห็นตัวรถเนี่ย เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็คือสีแดงจะหายไปเยอะนะ ปีที่แล้วนะครับสีแดงเนี่ยก็จะสาดอยู่ตรงถังน้ำมันนะฮะเกือบจะครึ่งเลย นะครับแต่ใน แล้วก็ลงมาที่ fairing ด้านข้างนะฮะ แต่ในปีนี้เนี่ยสีแดงเนี่ยจะได้เห็นก็คือนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือตรงถังน้ำมันหายไปหมดเลย ตรง fairing ด้านข้างก็หายไปนะฮะ ก็จะเรียกว่าแล้วก็ตรงด้านหน้านะครับด้านหน้าที่เป็นสีแดงๆนะครับก็หายไปเหมือนกัน แต่ถ้ามองในภาพรวมนะครับสปอนเซอร์เนี่ยนะฮะก็ยังคงยังอยู่เยอะอยู่นะผมว่านะฮะไม่ใช่น้อยนะครับก็ยังคงพอมีบ้างนะ คือถ้าจะถามว่าทีมที่มันมีน้อยแบบสปอนเซอร์มันล้นไปเลยเนี่ยอันนี้ต้องเป็น Trackhouse ฮะ Trackhouse เนี่ยอันนี้ล้นจริงฮะ แต่ Gresini เนี่ยแม้ว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสีแดงสีอะไรที่เอาตัดออกไปเนี่ยนะครับ ก็คือสปอนเซอร์นะครับวัดจากฟอนต์จากอะไรต่างๆนี่ก็จะ บางฟอนต์ก็จะเล็กลงกว่าเดิมหรือใหญ่ขึ้นในทำนองนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขขนาดของฟอนต์ของสปอนเซอร์อยู่ในภาพรวมก็คือผมมองว่าสปอนเซอร์ก็ยังมีระดับความแน่นในเท่าเดิมนั่นนะฮะไม่ได้ว่าแตกต่างกันเลยมากมายแล้วก็ รถถ้าเอามาเทียบกันเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับว่าท่อเสียก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับ มันก็จะมีความสั้นความยาวที่แตกต่างกันนะฮะ ของปีนี้รู้สึกว่าจะออกมาดูสั้นกว่าใช่ไหมครับมันจะมีถ้อยเสียที่โผล่มาเนี่ยนะฮะฝั่งที่เรียกว่าอยู่ด้านล่างนะครับตรง swing arm นะครับโผล่มาเนี่ย ของปีนี้รู้สึกว่าเหมือนจะสั้นกว่านะครับแต่ยัง คงเป็น Akrapovic นะฮะ ของปีนี้จะดูสั้นกว่า นะครับแล้วก็ในปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่ยาวขึ้นนิดนึง แล้วก็มีอะไรอีกบ้างล่ะฮะมันมองในภาพ นี้มันก็อาจจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะฮะเรื่องของ <coughs> โซ่ใช่ไหมฮะครอบโซ่ครอบอะไรต่างๆครอบดิสนะครับแต่เรื่องของตรงนี้มันอย่าไปซีเรียสนะครับว่ามันจะสั้นจะยาวจะเล็กจะใหญ่เนี่ย คือมันสามารถที่จะเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้อยู่ นะครับแม้ว่า Ducati เนี่ยจะโดน จำกัดเรื่องของกฎกติกากฎสัมปทานพิเศษเนี่ยแต่ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรายละเอียดของตรงนี้ได้อยู่ในระหว่างฤดูกาลนะฮะ ดังนั้นก็คือ บางทีอาจจะเห็นในชิ้นส่วนตรงนี้นะครับตอนเปิดตัวทำไมมีอยู่ พอตอนแข่งขันทำไมไม่มีเราอาจจะต้องตั้งคำถามเนี่ยผมถึงได้บอกไว้ก่อนนะฮะว่าไอ้รายละเอียดเรื่องของ fairing เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันเรียกว่าเปลี่ยนแปลงได้อยู่นะครับมันสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ในระหว่างฤดูกาลนะฮะ มีแต่เพียงเรื่องที่มันจะต้องอยู่ก็คือเรื่องของสปอนเซอร์นะครับติดอยู่ยังไงก็คงจะอยู่อย่างนั้นกันต่อไปนะครับทุกคนเนาะ นะครับในภาพรวม Gresini นะครับเป็นยังไงนะฮะทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ในปีที่แล้วนะครับคุณนาเดียก็ได้เรียกว่าชื่นชมความสำเร็จของ Marc Marquez นะครับทั้งชัยชนะ ทั้ง โพเดียมนะครับความสำเร็จต่างๆมากมายแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแค่1ปีนะครับที่ Marc Marquez อยู่กับทีมเนี่ย แล้วหลังจากนั้นมาร์กก็ขึ้นทีมโรงงานนะครับก็เหลือแต่เพียงอเล็กนะฮะตรงนี้ก็มารอดูนะครับว่าอเล็กซ์นะครับในวันที่ไร้เงาพี่ชายเนี่ย เขาจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนเพราะว่า เราคาดหวังว่าเขาจะทำผลงานได้โดดเด่นตอนที่จับคู่กับพี่ชายนะครับน่าจะมีการคุยกันปรึกษาหารือน่าจะเรียกว่าส่งผลในเชิงบวกกับการทำงาน แต่จนแล้วจนรอดก็เซอร์ไพรส์นะครับคนพี่นะครับปรับตัวได้เร็วมากแล้วก็ต่อสู้เพื่อหัวแถวได้ตั้งแต่สนามที่4ที่5เลยนะฮะ ในขณะที่คนน้องเนี่ย ปีก่อนหน้านู้นนะครับ2023เนี่ยก็ยังคงต่อสู้เพื่อหัวแถวได้หลายสนามอยู่นะ แต่พอมาปีที่แล้วเนี่ยชัดเจนนะครับว่า ปรับตัวไม่ได้ฮะ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับแล้วก็มีการพลาดล้มมีทั้งพลาดเองมีทั้งคู่กรณีมีอะไรต่างๆมากมายนะครับที่บางประเด็นก็เกิดเป็นดราม่าเกิดขึ้นในภายหลังเนี่ยนั่นก็คือเป็นสถานการณ์ ดังนั้นนะครับเขาจะต้องเรียกว่าเรียกความมั่นใจนะครับเรียกศรัทธาให้กับตัวเองกลับมาให้ได้นะครับในส่วนของอเล็กซ์นะฮะหลังจากที่พลาดพลั้งไป ความกดดันของเขาก็คงจะมีในเรื่องของตรงนี้แหละฮะตรงที่เขาจะต้องทำผลงานให้ดีกว่าเฟอร์มินแบบให้มากๆเลยนะ ต้องให้เกิดช่องว่างให้เกิดส่วนต่างที่มันชัดเจน เพราะว่าถ้า ทำผลงานได้ใกล้เคียงกันคือต่อให้ดีกว่าแต่ดีกว่าหน่อยเดียวดีกว่านิดเดียวอย่างเงี้ยนี่จะกลายเป็นความกดดันของเขาทันทีฮะ ก็จะถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะคุณได้ขับรถที่มันดีที่สุดเนี่ย ในปีที่แล้วนะครับแล้วก็มั่นใจว่า GP24 จะน่ากลัวนะครับในปีนี้เนี่ยโดยเฉพาะในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยนะแต่ถ้าผลงานมันยังไม่เข้าฝักเนี่ย มันก็จะกลายเป็นดาบสองคมที่เป็นสะท้อนกลับขึ้นมาได้นะฮะว่าจะเกิดคำถามตั้งคำถามขึ้นมาเหมือนกันว่าเอานะครับก็ อยู่กับ รุ่นน้องอ่ะนะฮะแล้วก็ไม่มีเงาของพี่ชายอยู่ในทีมแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง ประมาณนั้นนะครับทุกคนก็คงจะไม่ต่างอะไรกับเฟอร์มินนะครับที่ผมบอกไปว่าได้รถที่ <coughs> ดีกว่า rookie อีก2คนเนี่ย ความคาดหวังมันก็จะมานะฮะ การทำงานในทีมนะครับก็คงจะแบบว่า ผ่อนคลายอยู่แหละอย่างที่ผมบอกไปว่าความสนิทสนมนะครับของทั้งคู่เนี่ยในนอกสนามเนี่ยก็เคยลงซ้อมลง อะไรกันบ่อย ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับตรงนี้นะครับการทำงานแล้วก็ รูปร่างนะครับเป็นนักแข่งที่ตัวสูงทั้งคู่เลยนะ เฟอร์มินก็180กว่านะฮะอเล็กซ์ก็180กว่าเหมือนกัน มาดูซิว่านะฮะถ้า body เป็นแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าจะแบบ คือการทำงานการเซตรถอะไรต่างๆการอ้างอิงข้อมูลอะไรเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์ในภาพรวมแค่ไหน แต่ <coughs> ก็ต้องอยู่ที่สไตล์การขับด้วยแหละนะครับสไตล์การขับ เพราะว่าถ้าเฟอร์มินก็ยอมรับนะครับว่าก็เป็นนักแข่งที่ค่อนข้างที่จะ fighter พอสมควร ในขณะที่อเล็กซ์นะฮะอาจจะเป็นมวยชั้นเชิง แต่เรายังไม่ได้เห็นเฟอร์มินแบบเต็มๆนะครับในการขับ MotoGP ไง ว่าจะยังคงบู๊ดุดันเหมือนกับตอนที่อยู่ Moto2 ไหมอะไรอย่างนี้ไงนะครับแล้วก็ เขาอาจจะไม่กดดันแหละนะครับอเล็กซ์ก็อาจจะบอกนะฮะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความนิ่งนะ แล้วก็ตั้งเป้ากับตัวเองนะครับว่าจะมองผ่านนะครับทุกสิ่งอย่างจะโฟกัสที่ตัวเอง นะฮะแล้วก็จะมองมุมบวกตรงที่ว่าได้ทำงานกับทีมงานเก่าๆหน้าเดิมๆแล้วก็ได้รถที่มีความมั่นใจเนี่ยก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยอุ่นใจขึ้น แต่นะฮะสิ่งที่คุณนาเดียบอกเนี่ยบอกว่า ก็ ถูกถามนะว่าตั้งเป้าไว้ยังไงนะครับก็บอกว่าก็อยากจะให้จบ top 4 top 5ให้ได้ทุกสุดสัปดาห์หมายถึงว่าทุกสนามนะ ซึ่งผมมองว่า ตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเขาอาจจะโปรยหัวมานะฮะว่า มีความไว้วางใจอเล็กซ์ก็คือมันเป็นการพูดตามธรรมเนียมเนี่ยเป็นเรื่องชิวๆเป็นเรื่องสิวๆแล้วใช่ไหมฮะว่า เขายังมีความแข็งแกร่งนะครับเห็นพัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่นะครับก็มาตบท้ายว่าถ้าถามว่าตั้งความหวังก็คืออยากจะให้จบ top 4 top 5ในทุกสนามยังโห มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะฮะทุกคนแม้ผมจะบอกว่า Ducati เนี่ยนะครับก็ เป็นโดยเฉพาะ GP24 เนี่ยก็คงจะมีความได้เปรียบในระดับหนึ่งเนี่ย แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าก็ยังคง มีนักแข่งอยู่หลายคนนะฮะที่พร้อมจะขึ้นมา top 5 ได้เนี่ยลองไล่เรียงรายชื่อมาสิฮะ ดังนั้นผมก็มองว่า มันเหมือนเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะครับกับการที่ตั้งเป้าว่าโอเคนะครับ top 4 top 5 ทุกสนาม จำได้ว่า Alex Marquez เองก็เคยตั้งเป้ากับตัวเองไว้แบบนี้เหมือนกันในปีแล้วนะฮะ สุดท้ายมันกลายเป็นว่า เหมือนมันกดดันนะผมมองแบบนั้นนะฮะนะฮะแต่ใดๆก็ตามนะครับยังไม่เกิดขึ้นนะ ได้รถที่สมบูรณ์ perfect แล้วก็ได้อยู่ทีมเก่าทีมเดิมก็ไม่แน่นะครับไม่แน่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกไปอเล็กซ์ก็อาจจะลดความกดดันเมื่อเทียบกับปีแล้วลงได้อย่าง ชัดเจนอยู่นะครับอาจจะเป็นพลังในเชิงบวกให้กับเจ้าตัวมารอลุ้นกันครับย้ำนะครับพรุ่งนี้นะครับ Ducati Factory นะครับประมาณสัก 4 โมงเย็นหน่อยๆละมั้งฮะก็จะเปิดตัวทีมแข่งอย่างเป็นทางการนะครับดีนะฮะนี่มาเร็วนะฮะทุกคนไปติดตามได้ใน YouTube ของ MotoGP ช่องหลักกันไปเลยวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ